ครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PETER KP นะครับผมวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะมาพูดถึงนะครับก็คือเรื่องเงินนะครับถ้าเรามีเงินจำนวนนะครับ 10,000 บาทนะครับผม เราสามารถใช้ทำให้เกิดประโยชน์หรือว่าใช้ทำลงทุนอะไรได้บ้างนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอเท้าความก่อนนะครับถ้าเรามีเงิน 10,000 บาท ซึ่งถ้าเราเอาไปซื้อของของใช้ของกินเอาไปซื้ออะไรเนี่ยครับก็คือวันเดียวก็คือหมดนะครับถ้าเราจะซื้อจริงๆนะครับผมถ้าสมมติเราไปซื้อพวกข้าวของเครื่องใช้อาหารการกิน สมมติเราซื้อไปวันละ 1,000 บาทหรือว่าวันละ 2,000 บาทเนี่ยประมาณนี้นะครับผมก็เราใช้ไปแบบนี้ถ้าเราไม่เก็บก็คือหมดนะครับคุณผู้ชม คือต่อไปนะครับผมถ้าเราอยากจะ ทำให้เงิน 10,000 บาทนี้นะครับผมงอกเงย ง่ายๆนะครับก็คือ1นะครับผมก็คือเราเนี่ยเปิดร้าน ขายของนะครับถ้าเราเปิดร้านขายของอยู่แล้วนี่เราสามารถนำเงิน 1,000 บาทเอ้ยขออภัยครับเราสามารถนำเงิน 10,000 บาทเนี่ย ไปลงทุนได้นะครับผมโดยการซื้อของเข้าร้านมาขายนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าใครยังไม่มีร้านค้านะครับผม ก็สามารถ ที่จะทำการซื้อของนะครับมาขายโดยที่เราไม่ได้ซื้อทั้งหมด 10,000 บาทนั้นนะครับผมก็คือ เราซื้อแค่แบ่งซื้อนะครับเรากระจายความเสี่ยงนะครับเราแบ่งซื้อมาแค่ประมาณ แรกๆเลยนะครับ ประมาณ 2,000 บาทนะครับเราแยกไว้นะครับผมไว้ซื้อของมาขายอีก 8,000 เราเก็บไว้ก่อนนะครับผม ก็คือนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าใครนะครับที่เป็นสายเล่นกีฬานะครับผมหรือว่าเป็นสายนักศึกษานะครับเป็นสายเล่นกีฬาชอบเล่นกีฬาชอบเตะฟุตบอลชอบเตะตะกร้ออะไรประมาณนี้ เราก็สามารถลงทุนโดยการไปซื้อถุงเท้า ไปซื้อถุงเท้ามาขายนะครับผมสักลงทุนสัก 2,000 นะครับผมสมมุติว่าถุงเท้านะครับคู่ละ เราซื้อมาคู่ละ20 บาท เราก็ขายสักคู่ละประมาณ 25 บาท 30 บาทนะครับเพื่อให้ได้กำไรนะครับเพื่อให้เรานะครับมีกำไร เราก็จะต่อเงินได้นะครับผมไม่อย่างนั้นนะครับเราก็ซื้อมาเป็นแพ็คก็ได้นะครับผมซื้อมาเป็นโหลนะครับผม แบบถ้าซื้อมาเป็นโหลเราจะได้กำไรเยอะกว่านะครับผมนี่ก็คือรูปแบบของการลงทุน โดยใช้เงิน 2,000 บาทนะครับจากเงิน 10,000 บาท ถ้าเรามีเงิน 10,000 บาทนะครับโดยที่เราไม่มีเงินสำรองเราอย่าไปใช้หมด เราอย่าไปใช้ลงทุนหมดนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราใช้ลงทุนหมดเราจะไม่มีเงินสำรองนะครับเมื่อ เกิดการขาดทุนนะครับผม สำหรับเงิน 10,000 บาทนะครับเราสามารถต่อยอดให้มันเป็นเงิน 20,000 30,000 40,000 ได้นะครับถ้าเรามีความรู้นะครับในเรื่องการลงทุนเรื่องการใช้เงินนะครับ ถ้าเราซื้อของ เราก็จะหมด ไปโดยปริยายนะครับผมถ้าเรานำไปลงทุนในการขายของเราก็จะได้กำไรครับถ้าเราขายได้ เราอย่าไปลงทุนหมด 10,000 นะครับเราลงทุนลองดูก่อนครับสัก 2,000 นะครับถ้าเราไม่มีร้านถ้าเราไม่มีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะครับส่วนถ้าเรามีร้านขายของเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมเราสามารถลงทุนหมดได้เลยนะครับผมเพราะว่า เราซื้อของมาขายอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเรามีเงิน 10,000 ก็ดีนะครับผมผู้ชมครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับคลิปแนะนำนะครับผมเรื่องการลงทุนนะครับการลงทุนเงินหมื่นนะครับผมก็สามารถกดติดตาม แล้วก็กดถูกใจไว้นะครับผมคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนั้นก็ รอชมได้เลยครับกดติดตามไว้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ